หนึ่งเดือนต่อมา วันงานนิทรรศการวัฒนาอนุสรณ์ เอาเครื่องดื่มและขนมที่ฝากซื้อนะ ฉันวางไว้ตรงนี้นะ โอ้ ขอบใจมากนะ โทษทีนะกัน ที่ต้องวานให้นายจัดการซะส่วนใหญ่นะ น่านะก็หัวหน้าทีมนี่นะ แล้วทศล่ะ ยังหมกตัวอยู่ในห้องแต่งตัวอยู่เลย และไม่ให้พวกเราเข้าไปด้วยนะ <laughs> น่าจะคึกจัดแล้วนะหมอนั่นนะ งั้นฉันขอไปดูหน้างานแป๊บนะ ฝากที่เหลือด้วยล่ะ โอเค พอเอาเข้าจริงๆ มันก็อดตื่นเต้นไม่ได้แล้วนะ ผ่านมาด้วยคะแนนสูงสุดแบบฉลุยฉลุย และได้ขึ้นแสดงในงานโรงเรียนจนได้ บนเวทีใหญ่ของงานที่พวกเรา เด็กมัธยมต่างรอคอย ทุกคนตั้งใจทำอย่างเต็มที่ เพื่อความทรงจำที่ดีครั้งหนึ่งในชีวิต ที่สำคัญ พี่สาวตรงนั้นครับ ที่หอประชุมนะ มีการแสดงด้วยนะครับ ก็ต้องได้เจอสาวๆต่างโรงเรียนนี่แหละ เขาว่ามันคือรสชาติชีวิตของโรงเรียนชายล้วนนี่นะนะ อ้าว นั่นพ่อหนุ่มเพื่อนของพลใช่ไหมนั่น เดี๋ยวนะ มีสาวเก๊ปนมาหนึ่งท่าน เออ แล้วชุดนั่นล่ะครับ <laughs> ไม่รู้จะเริ่มทักจากตรงไหนเลยหรือไง อ่าครับ แล้วทศเฮ้ย ไม่ใช่ แล้วพลเขาบอกคุณพ่อเรื่องแสดงแล้วเหรอครับ อ๋อ ไม่ได้บอกมาตรงๆหรอกนะ แต่มันก็คงไม่สำคัญแล้วล่ะนะ ตกใจเลยล่ะ จู่ๆมาขอให้เกรดชุดที่ตัดให้แบบนี้อะนะ ก็พอเข้าใจได้นะ แต่ว่าคราวนี้นะพลเขาอธิบายรายละเอียดชุดด้วยความตื่นตาตื่นใจ และก็พูดจาฉะฉานไม่มีติดขัดเลยสักนิด ฉันน่ะ เพิ่งจะเคยเห็นพลทุ่มเทตั้งใจแบบนี้ครั้งแรกเลยเนี่ยแหละ เขาเปิดใจให้ขนาดนั้นแล้ว ก็เป็นตาฉันที่ต้องให้กำลังใจเขาบ้างล่ะนะ นั่นสินะครับ งั้นคุณพ่อจะขึ้นไปนั่งรอเลยไหมครับ อ่า งั้นขอดูหน่อยนะ การแสดงของพวกเธอนะ ทศพลก่อนจะเป็นหญิงไม่แท้ ตอนที่หกโหมโรงโอนระเวง กลุ่มที่ได้รับเลือกให้แสดงในงานโรงเรียน ตัวแทนของห้องสองกลุ่มจันทโครบคะแนนยี่สิบเต็มยี่สิบ คอมเมนต์จากครูประจำวิชา เป็นกลุ่มที่มีความโดดเด่นด้านการนำเสนออย่างมาก ทั้งการออกแบบสีและ inner ของนักแสดง โดยเฉพาะของนักแสดงหญิงที่แสดงเป็นนางโมรา มีความละเอียดปราณีตมากจนทำให้ผู้ชมต้องกลับมาตั้งกับคำถามตัวเองเลยว่า เป็นโฮโมหรือเปล่า รู้สึกอย่างไร การแสดงที่สร้างปรากฏการณ์เช่นนี้นับว่าน่าเสียดายอย่างยิ่ง หากกลุ่มนี้ไม่ได้ขึ้นแสดงในงานนิทรรศการวัฒนาอนุสรณ์ของเรา คอมเมนต์เชี่ยอะไรวะเนี่ย ด้วยเหตุนี้เอง พระเจ้าพรหมทัตจึงส่งพระโอรสจันทโครบออกไปฝึกวิชากับพระฤาษี เจ้าทศยังไม่ออกมาจากห้องแต่งตัวเลยนะ นี่ก็ใกล้ถึงคิวแสดงเราแล้วด้วย เออ คืองี้นะ ทศมันบอกให้พวกเราไปเตรียมแสดงเลยนะ หา เห็นบอกว่าอยากจะเซอร์ไพรส์ทุกคนนะนะ หา เซอร์ไพรส์ตัวนี้เนี่ยนะ อ่า แบบว่าสั่งแก้ชุดไปนะ แล้วอยากให้ทุกคนเห็นพร้อมกันตอนแสดงไปเลยนะ แม้แต่ฉันก็ยังไม่ได้เห็นเลยนะ อยากเห็นไวๆซะแล้วสิ ขนาดชุดตอนแสดงในคาบยังออกมาสวยขนาดนั้น ถ้าจัดเต็มแล้วจะออกมาเยี่ยมกันขนาดไหน <laughs> ดูจะตั้งตารอดูอย่างใจจดใจจ่อเลยนะ แหม เข้าใจเลยล่ะ ทำไมโจรป่าถึงอยากแย่งชิง ก็เห็นเป็นผู้หญิงน่ารักขนาดนั้นเลยนี่นะ ผู้ชายเฟ้ย ว่าแต่ต้องทำถึงขนาดเซอร์ไพรส์คนในทีมด้วยเหรอ ก็นะ ฉากที่นางโมราออกมา ทุกคนต้องตกตะลึงใช่ไหมล่ะ ถ้าทำให้นักแสดงเซอร์ไพรส์ด้วย ก็น่าจะอินกับบทบาทได้ดีกว่านะ หมอนั่นเขาว่างั้นแหละ โอ้โห ไอเดียสุดปัง ชักจะตื่นเต้นซะแล้วสิ เล่นใหญ่น่าดูเลยนะนั่นนะ เอาน่า ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก หมอนั่นก็คงคิดมาดีแล้วล่ะ พวกเราก็เล่นไปตามปกติก็พอ ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะ แต่ความรู้สึกหวั่นๆนี่มันอะไรกันนะ จันทโครบเอ๋ย ข้ามีของจะมอบให้เจ้า แต่จงอย่าได้เปิดมันก่อนจะถึงเมืองเป็นอันขาด จันทโครบได้รับพระอบที่น่าสงสัยจากพระฤาษี เออ น่าสงสัยจริงๆด้วยอุ้ย เรื่องทดโฉมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมอยู่ในกล่องนั้นสินะ ระหว่างทางนั่นเอง เจ้าชายจันทโครบมิอาจอดกลั้นความสงสัยไว้ได้ จึงตัดสินใจเปิดพระอบออกดู นี่มันท่อไดไอซ์เหรอ กะจะมา grand opening เลยนี่หว่า ทดทดออกมาได้แล้ว ท่านจันทโครบ ทันใดนั่นเอง ก็ปรากฏหญิงสาวผู้เรอโฉม นามว่านางโมรา โคตรน่ารักเลยเว้ย ผู้ชายเหรอวะนั่นสสุดยอด ความไฮนี่มันอะไรกัน น้อย กล้านักนะ เจ้าคู่รักขาจร จีจ๋ากันกลางป่าเพียงลำพังมิรู้จักอายฟ้าดิน หากอยากรอดกลับไปได้ จงส่งแม่นางคนนั้นมาให้ข้าเสียโดยดี ททันใดนั่นเอง ก็ปรากฏโจรป่าที่ดักซุ่มรออยู่ เดเดี๋ยวนะ ตามบทมันไม่ใช่แบบนี้นี่ มิฉะนั้นแล้วก็ข้าจะเอาชีวิตเจ้าซะ เอายอมแพ้ซะสิ ยังไงซะตามบท นายก็ต้องแพ้อยู่แล้ว เฮ้ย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 นี่มันไม่ใช่แล้วเว้ย สายตาหมอนี่มันเอาจริงสุดๆ โทษทีนะเจ้าโจรห้าร้อย บทนะมันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วครานี้ข้าจะชนะ เดี๋ยวนะ มันเริ่มจะออกทะเลแล้ววะ เออ ช่างมันแล้วกัน ตามน้ำไปก่อนนะ จันทโครบมิอาจยอมจำนนต่อโจรป่าได้ บทสรุปของการต่อสู้จะเป็นเช่นไร น่าสนุกดีนี่ งั้นก็เข้ามาเลย ทั้งคู่ไม่มีใครยอมใคร ต่อสู้โดยมีนางโมราเป็นเดิมพัน ในขณะนั้นเองทางด้านนางโมรา กลับลงไปคุยกับคนดูซะงั้นครับ ตอนนี้นะท่านจันทโครบกำลังสู้เต็มที่ เอาใจช่วยท่านด้วยนะคะ ถ้ามีการเล่นกับคนดู การแสดงก็สร้างความประทับใจได้มากกว่า เออเออ ไกลโคตร แถมน่ารักด้วย หอมอีกต่างหากอะเดี๋ยวนะ มันมันไม่ไม่ไหวแล้ว เหลือส่วนทางท่านจันทโครบและโจรป่า แล้วมาพบกับผมดีกว่านะครับ อะไรกันนี่ จู่ๆนางโมราก็ถูกคนดูสารภาพรักครับ แย่ละ ชักจะหลุบกรอบไปเรื่อยๆแล้วสิ ในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมกลุ่ม เราต้องทำให้ The show must go on ทว่าใจของนางโมราโหยหาอิสระยิ่งนัก มิอาจอยู่กับชายใดเพียงผู้เดียวได้ ดังนั้นผู้เดียวและทางเดียวที่จะครอบครองนางโมราไว้ได้ คือคนแรกที่อุ้มนางไปได้เท่านั้น นี่นาย <laughs> หน้าที่ของฉันเสร็จสิ้นแล้ว ขอให้สนุกนะ จันทโครบกระทรวงวัฒนธรรมร้องไห้เลยโว้ย น้องโมราจ๋า น้องโมราของพี่ แย่แล้วสิ ไอ้ทศจะโดนเด็กลุมแล้ว เฮ้ย เรายังสาสางกันไม่จบนะเว้ย ไอ้นี่ก็อินกับบทจังเลยเฮ้ย น้อง
หวากระโปรงสิ้นมันวิ่งลำบากอ่ะ คุณพ่อ ชุดนั้นมันอะไรกันนะ อ๋อ ชุดของแม่เองนะสิ
เดี๋ยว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 น้องเขากำลังจะหนีออกหอประชุมไปแล้วนะเว้ย ตามไปเร็ว เหล่าชายฉกรรจ์ยังคงติดตามไม่ลดละ ความโอนระเวงนี้ดูท่าจะไม่จบง่ายๆนะครับ
ว้าอ่าหนีไม่ทันแน่เลยอะแบบเนี้ย
เรียกคะแนนนิยมไม่เกรงใจเพื่อนเลยนะนายเนี่ย
<laughs> แบบนี้คือเราทำเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันสินะ แต่ว่าจันทโครบนะ ตัดสินใจเปิดพระอบต้องห้ามไปแล้วนี่นะ ไอชิบหายหยุดเดี๋ยวนี้นะเฟ้ย เอานางโมรากูคืนมา อย่าให้มันหนีไปได้ น้องโมราจ๋า
เอ๊ะ แต่กันคือคนที่อุ้มเราคนแรกแล้วนี่นะ งั้นกันก็ต้องชนะไปแล้วปะวะ
แล้วเห็นพวกนั้นหยุดปะล่ะ
นั่นสินะ
ครึ่งปีต่อมา วอนอสุดคึกคัก ทุกวันอังคารแต่งฟรีสไตล์ มีหน้าล่ะ ถึงไม่ค่อยได้เห็นเด็กใส่ชุดนักเรียนเช้านี้ โรงเรียนวนออะไรนั่นก็คงจะอยู่แถวนี้สินะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะมึง เด็กคนนั้นอยู่ในโรงเรียนที่วันนี้เขาให้แต่งฟรีสไตล์ไม่ใช่หรือไงวะ
นั่นดิ ทำไมยังแต่งชุดนักเรียนอยู่อีกล่ะ
หืม
ขอขอโทษนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะพูดให้ได้ยินนะครับ
อ๋อ แค่จะบอกว่ามันแต่งแล้วนะครับ
เอ๊ะ
แล้วโรงเรียนผมก็เป็นโรงเรียนชายล้วนนะครับ
ไม่จริงใช่ไหมอ่ะ สวยขนาดนี้จะผู้ชายได้ไง
ทศพลก่อนจะเป็นหญิงไม่แท้ อาร์คสาม final เน็ตคุณไม่ได้เสีย แต่นี่เป็นแค่หน้าขั้น นี่เฮียสิทธิ์ทางเทศบาลเขาส่งหนังสืออนุมัติมาให้แล้วนะ
ฮ่อฮ่อขอบใจมากน่อ
จะว่าไปแล้ว แล้วใครจะดำรงตำแหน่งผอ.แล้วนั่น
เอาจริงๆ ก็ยังหาไม่ได้อันนาอ้วกก็คงต้องเป็นผอ.รักษาการไปก่อนละมั้งนะ
งานเหนื่อยนะเฮีย ควบสองโรงเรียนนะ
หรือลองมาเป็นผอ.ดูบ้างไหมล่ะ งานไม่เหนื่อยหรอก แค่นั่งหน้าคอมสองชั่วโมงสามชั่วโมงเอง
เดี๋ยวนะเฮีย เพราะว่ามันแปลกๆว่ะ อันนี้ขายตรงไหมเนี่ย
อ้าวเหรอ
สำหรับใครที่อยากอ่านหรือติดตามตอนต่อไป สามารถไปติดตามที่เพจมินิวะได้เลยนะครับ อ๋อ อีกเรื่องหนึ่งนะ อย่าลืมอุดหนุนสินค้าต่างๆจากแอนิวะกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ในใต้คลิปเช่นเดิม